โอ้โห เช้าวันเสาร์ฮะ สบายสบายกับน้าเล็กฮะ วันนี้พามาจิบกาแฟแล้วก็ ชมสวนสบายสบายฮะเนี่ย มาดู ขนุนฮะโอ้โหลูกใหญ่เลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็น ผลไม้ที่เป็น ต้นไม้มงคลที่ทุกบ้านมักจะปลูกกันนะ เพราะว่า ชื่อคำว่าขนุน ทุกคนก็ปลูกไว้หลังบ้านกันเพื่อ หนุนส่งหนุนนำนะให้เจริญรุ่งเรือง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันเสาร์สบายๆกับน้าเล็กอีกแล้ว นะวันหยุด วันหยุดพักผ่อนของหลายๆคนนะแต่ก็ยังมีคนทำงานกันอยู่ นะเมื่อคืนสัตหีบเราก็มีฝนตกนะ ก็ให้ชุ่มฉ่ำกันอีกแล้ว นี่มันหน้าหนาวนะ ที่อื่นเขาหนาวกันแล้วนะสัตหีบเราก็ยังมีฝนตกอยู่เรื่อยๆ สัตหีบเราชลบุรีเนี่ยภาคตะวันออกเนี่ย มันจะคล้ายกับ ภาคใต้ไปทุกวันละนะจะ อากาศจะเปลี่ยนแปลงไปแนวของภาคใต้นะ ถิ่นแบบ ใกล้น้ำทะเล ฤดูหนาวไม่มีฮะมีแต่ฤดูร้อนกับฤดูฝน ปีนี้ก็ฝนตกช้านะ มาเริ่มตกกันจริงก็ประมาณสัก ช่วงตุลา นะช่วงนั้นก็แล้งกันพอสมควรนะก่อนตุลาช่วงถึงสิงหาเนี่ย แล้งมาก แต่ว่าพอเริ่มตกแล้วก็จะ ตกเยอะเลย ดินชุ่มฉ่ำเลย มาดูใบ ขนุนเนี่ยเขียวงามเลยดู ปลูกแบบวิถีบ้านๆจริงๆฮะเพราะว่าไม่มีใครให้ปุ๋ย นะ เหมือน น้าเล็กสมัยเด็กๆเนี่ยปลูกขนุนไว้ ที่สวนหลังบ้านเนี่ย ไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรฮะ อย่างมากแค่ ใบไม้กวาดกวาดเนี่ย เอามากองมา คูไว้ไอ้ตรง โคนต้นเนี่ย มันก็ทำให้ชุ่มชื้นแล้วก็ มีปุ๋ยกลายเป็นปุ๋ยไป เนี่ย ดูลูกดกๆลูก ลูกใหญ่ๆว่างั้นเถอะเนี่ยกำลังน่ากินเลย เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยดกมากอะดกมากจนต้นโทรมแล้วก็ ต้นตายนะมีกิ่งตายกิ่งหักไป ที่เหลือก็ ฟื้นกลับมาโอ้โหแต่ว่าฟื้นกลับมาเนี่ยถือว่าดีเลย ได้ลูกกำลังดีนะไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องดกมาก แล้วลูกก็สมบูรณ์ด้วย นะสงสัยต้องหาอะไรมาห่อ ไม่งั้น กระรอกเยอะฮะแถวนี้ ดูเนี่ยหลายลูกเหมือนกันนะ เนี่ย ข้างล่างก็ 3-4 ลูก 5 ลูก 6 ลูก 7 ลูก อร่อยฮะต้นนี้อร่อยนะ ก็เป็น ขนุนที่ ปลูกไว้หน้าโรงยิมนะ คนดูแลโรงยิมก็ สามารถที่จะเอามาทานได้ นะ ก็คือน้องบอยเนี่ยแหละดูแล น้าเล็กก็อยู่ใกล้ๆก็ช่วยกันดูนะแล้วก็ช่วยกันกินด้วย อร่อยฮะร้านไอ้ต้นนี้ ประโยชน์ของเขานี่สามารถทำอาหารได้หลากหลายมากเลย ไอ้ลูกเล็กๆที่เป็น หำนะเขาเรียกว่าหำมัน หำขนุน ก็สามารถที่จะเอาไปตำเป็นเมี่ยงตำเป็นส้มตำอะไรกินได้ ลูกอ่อนก็เอาไป ต้มจิ้มน้ำพริกหรือเอาไปซุปนะเขาเรียกว่าต้มซุปไอ้ทำตำซุปนะ คนอีสานนะตำใส่ปลาร้าอะไรเงี้ยอร่อย พอลูกแก่ลูกสุกแล้วก็กินสุกได้ นี่แหละประโยชน์ของขนุนละ นะ อันที่จริงไม้ขนุนเนี่ย สวยนะ ไม้ขนุนนี่สีเหลืองสวยเลยลายสวย ถ้าต้นใหญ่ๆก็สามารถที่จะตัดเอาไป ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นอะไรได้ เนี่ยประโยชน์ถ้าเรามองจริงๆนี่เยอะ ใบของเขานี่ที่ร่วงหล่นเนี่ยก็ เนี่ยเอาไปหมักเป็นปุ๋ยได้ นะถือว่า สุดยอดเลย ประโยชน์ของ ไม้แต่ละอย่างเนี่ยถ้าเรารู้จักใช้เนี่ย คุ้มค่าจริงๆสำหรับเช้านี้นะเลยก็ คุยกันสบายๆพามาจิบกาแฟแล้วก็ ชมต้นขนุนนะลูกขนุนนะถือว่าลูกใหญ่เลยในส่วนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ก็ขอให้เป็นวันหยุดที่ มีความสุขกันสวัสดีครับ